สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนวาดหมูเด้งนะคะ น้องน่ารักน่ารักนะ เริ่มต้นเราก็วันนี้เราจะใช้ iPad วาดนะคะ โปรแกรม Procreate นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มี iPad หรือว่าไม่มี Procreate เนาะ เราก็สามารถที่จะวาดใส่กระดาษได้นะคะ เริ่มต้นเนาะ เราก็ร่างแบบก่อนนะคะ เราก็วาดวงกลมก่อน วงกลมแรกนะคะ เราก็จะวาดวงกลมส่วนหัว แล้วก็ส่วนตัว ส่วนหัวจะเล็กกว่าส่วนตัวนะคะ แล้วเราก็จะวาดขาเนาะ เป็นวงกลมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ วาดมือนะคะ มือ แล้วเราก็จะมีแก้มเนาะ น้องจะให้น่ารักน่ารักเนาะ น้องจะมีแก้มแล้วก็หูนะคะ ทีเนี้ยเราร่างแบบไว้อย่างนี้แล้วเนาะ ทีเนี้ยเราก็มาเริ่มขึ้นตัวกันนะคะ ก็เริ่มกันเลยเนาะ อันนี้เริ่มแรก เริ่มแรกเราก็อาจจะรวมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปรับให้ มันเบาลงนะคะ opacity ให้มันบางลงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้กระดาษนะคะ เราก็ วาดบางๆเนาะ วาดบางๆไปก่อนชั้นหนึ่งก่อนเลย แล้วเราก็มาเริ่มวาดตัวจริงของน้องกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ โอเค แป๊บนึงนะคะ เราก็ปรับ opacity ให้มันเบาลงนะคะ แล้วเราก็เริ่มมาวาด ร่างแบบจริงกันเลยนะคะ เราก็เริ่มที่ส่วนหัวก่อนเนาะ ส่วนหัวน้องก็จะมีส่วนหัวด้านบนกลมๆหน่อยนะคะ เล็กๆหน่อย แล้วก็วาดไปเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็มาวาดแก้มน้อง เราจะให้น้องน่ารักน่ารักนะคะ เราก็ให้น้องมีแก้มหน่อย เอาใหม่นะคะ โอเค เริ่มใหม่ อันนี้ ดูว่า จะวาดน่ารักเหมือน น้องตัวจริงหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่เหมือนมากนะ อันนี้อาจจะให้น้อง ดูหน้ายาวๆหน่อย ค่อยๆปรับนะคะ อันนี้โอเค อันเนี้ย น้องอ่ะจะมีส่วน แล้วก็ เราก็มาขีดเส้นกลางก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะแบ่งปากน้อง แล้วเราก็จะแบ่งตาน้องนะคะ แล้วก็ตาน้องก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ ระหว่างตา ระหว่างแก้มนะคะ ก็จะเป็นตาน้อง โอเค อันนี้เนาะ แล้วก็ ตรง บริเวณเนี้ย มันก็จะมีเป็นแบบปากน้องก็จะมีปากตรงระหว่างปากกับจมูกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนครึ่งวงกลมเนาะ แล้วก็เรามาที่ layer นี้นะคะ แล้วก็วาดไป ไม่รู้ว่ามันจะเด้งจริงเปล่านะคะ ริมฝีปากน้องก็จะใหญ่ๆอวบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ วาดตามแบบไปนะคะ จุดเด่นของ น้องหมูเด้งก็คือตาเขาที่จะดูแล้ว ตกใจตื่นเต้นตลอดเวลานะคะ ทีนี้เราก็มาวาดตาเขาเนาะ เราก็มาเพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะวาดตาเขา ทีนี้ ตาเขา เราก็วาดไปนะคะ ตาน้องออกจะแบบ ตาโตๆมากเลยนะคะ น้องก็จะตาโตมาก แล้วน้องก็เหมือนจะ มีเบ้าตาที่กลมๆหน่อยนะคะ วาดเบ้าตาให้น้องหน่อยนะคะ เราจะวาดเป็นแบบ cartoon นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ cartoon เนี่ย เราตั้งใจที่จะให้ น้องน่ารัก เราก็จะทำ แววตาน้องให้แววๆหน่อยนะคะ โอเค เพิ่มความแบ๊วไปอีกหน่อยนึง เราก็ จะเติมขนตาให้น้องหน่อย ประมาณนี้ แล้วเราก็ มา เราก็ ตาเราขี้เกียจวาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กลัวไม่เท่ากัน เราก็จะเอานี้มา copy มาเนาะ แล้วเราก็ ติ๊ก แล้วเราก็เอานี้นะคะ มาใส่ข้างหนึ่ง มันก็จะเท่ากันนะคะ ตึ๊ก โอเค ค่ะ แล้วเราก็จะมาวาดหูน้องค่ะ หูน้องออกจะชี้ๆเนาะ ชี้ไปด้านข้าง ออกกลางๆนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ น้องน่ารัก เพราะว่า น้องหูกลาง หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เราก็จะไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ มันจะได้เท่ากันเนาะ โอเค อันนี้หูได้มา2ละ แล้วก็ ตัวน้อง น้องจะอวบๆนิดนึงนะคะ เราจะวาดน้องตรงนี้เลย อันนี้เราจะวาดเป็นประมาณแบบตัว cartoon นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้น่ารักเนาะ เราก็ ตึ๊กตึ๊ก copy มาค่ะ ตึ๊บ แล้วก็จะมาประมาณนี้ โอเค เราก็จะมาวาดมือน้องนะคะ มือคนเรานะคะ เวลาวางเอาไว้เนี่ย ตรงนี้จะอยู่ด้านบนเนาะ นิ้วโป้งจะอยู่ด้านบนนะคะ เราก็เอานิ้วโป้งน้องอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ เราวาดเป็น cartoon เนาะ เราก็จะไม่ให้มันเหมือน จริงสักเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องวาดมันให้เป็นลักษณะ cartoon เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ ออกแนวป้อมๆนะคะ แนวหมูเด้งแบบป้อมๆ นี้เราก็อย่างนี้เลยค่ะ ได้เท่ากันเนาะ โอเค เราได้มาประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็ลองปิดอันนี้ดูเนาะ มันจะเด้งไหม มันก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ตามจินตนาการเราเนาะ โอเค นี่เราก็ปิดอันนี้นิดนึง โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าแก้มข้างนี้มันจะเบี้ยวๆไปเนาะ เราก็ ให้มันกลมๆนิดนึง เอากลมๆกว่านี้ไหม เอากลมๆกว่านี้นะ แก้มอยากให้แบบ มันน่ารักอ่ะ ก็เอากลมๆกว่านี้นะคะ โอเค แล้วก็หัวเขาก็จะออกไม่มนเนาะ หัวเขาตรงนี้เขาก็จะแบบอย่างนี้นิดนึง อันนี้เราได้แบบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมารวม layer เราก็จะมารวม group layer กันนะคะ แล้วเราก็เก็บแบบของเราไว้เนาะ แล้วเราก็ มารวม อันนี้โอเค ได้แล้วค่ะ น้องหมูเด้ง เด้งหรือเปล่าไม่ เด้งหรือเปล่าไม่รู้ แต่เพราะว่าก็ประมาณนี้เนาะ ขอแก้เท้านิดนึง ให้มันเท่ากันนิดนึงนะคะ โอเค แล้วเราก็ ลบตรงนี้ ออกหน่อยนึง แล้วเราก็ปรับมาหน่อยนึง มันจะมีหางป่ะ ใช่ไหมมันจะมีหางด้วยเนาะ แล้วก็ ทำหางให้น้องนิดนึง หางเขาก็จะ ไม่ยาวใช่ไหม หางเขาก็จะแบบว่า สั้นๆนิดนึงเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหมูเด้ง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเรา sketch ร่างแบบกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาลงสีนะคะ แล้วเราก็จะ ทำเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าให้น้องตามเทศกาลต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าน้องหมูเด้งอ่ะใส่เสื้อผ้าแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเอาแบบนี้นะคะ ลองไปร่างแบบแล้วก็วาดเล่นน่ารักน่ารักกันดูนะคะ หรือว่าสำหรับน้องๆนะคะที่ปิดเทอมเนาะก็ลองเอาแบบไปวาดกันดูนะคะ เพื่อความสนุกสนานนะ แล้วก็เติมเสื้อผ้าให้น้องนะคะ แต่นี้ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกเนาะว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไรให้น้องดี ก็มาชมคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวยังไงจะ หาเสื้อผ้าน่ารักน่ารักมาให้น้องใส่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนติดตามช่องหนูแหม่ม ดิจิตอลอาร์ตนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ